ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สายๆของวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะครับ เดือนพฤศจิกายน หกหก นะครับ สายๆวันนี้นะครับพอดีมีโอกาสได้เข้าสวน ก็จะทำการกระตุ้นรากแล้วก็รักษาเชื้อราทางดินนะครับ ทางดินหลังจากที่เมื่อเช้านี้ผมลงคลิปลงไป เพื่อที่จะดูแลในเรื่องของ เชื้อราทางใบไปแล้วนะครับผมก็ฉีดไปแล้วนุ่มดีจังนะครับ ฉีดให้อาหารทางใบมันก็จะนุ่มนะครับ ใบมันก็จะดู ถ้าได้ซิงค์ด้วยธาตุสังกะสีนะครับ แล้วก็ ใบ อาหารฮอร์โมนพืชจุลธาตุสาหร่ายอะมิโนนี่ใบเขาก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็ ถัดมาก็จะดูแลทางดินนะครับ มาดูว่าวันนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวไหน ส่วนรดนะครับ ผมจะรดเฉพาะที่เป็นที่มีที่มียอดนะครับ ใบดาบเท่านั้น ถ้าอย่างนี้ผมจะไม่ลดนะครับ ยกเว้น เชื้อรานะครับ ที่เป็น ราทางดินนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมใช้ในสวนนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกสองสูตรครับ สูตรที่หนึ่งก็คือรักษาเชื้อราทางดินว่าผมใช้ อะไร อะไรแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็ใช้สารกระตุ้นนะสารกระตุ้นรากนะครับ อีกสูตรหนึ่ง มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ในเรื่องของ ในเรื่องของ เชื้อราทางดินนะครับ ผมใช้สองตัวนี้ครับเพื่อนสมาชิก ไม่แน่ใจแสงส่องหรือเปล่านะครับ ผมใช้ตัวนี้ครับ นะครับฟอสอิทิลอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นกลุ่ม P นะครับ สารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ อารีเอต นะครับ ดูเหมือนจะ นิยมใช้กันพอสมควรนะนะครับในในในของ สูตรนี้เนื่องจากว่าเวลาผสมน้ำราดไปที่โคนแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะขึ้นสู่ท่อลำเลียงน้ำและอาหาร ได้ด้วยนะครับ ผมใช้ผสมกับตัวนี้ครับ เมทาเล็กซิลนะครับ เป็นเมทาเล็กซิล นะครับ มันก็จะคล้ายๆกันครับ ก็ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ แต่ชื่อสามัญก็ดูตรงที่เมทาเล็กซิลตัวนี้ ผมผสมอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็มาใส่บัวบัวตรงนี้นะครับ บัวห้าลิตรนะครับห้าหกลิตรประมาณนี้ ผมก็ใส่อย่างละหนึ่งช้อนนะครับ หรือถ้าไม่ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเป็น สูตรยาเขาใช้สำหรับฉีดนะครับ เพื่อนสมาชิกเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ บวกผสมกลุ่ม สาม เอ็ม นะครับ กลุ่มหนึ่งบวก สาม เอ็ม ซึ่งมันเป็นยาผสมผสานกันค่อนข้างที่มี ฤทธิ์แรงในเรื่องของการฉีดทางใบนะครับแต่เขาเขียนบอกว่าฉีดทางใบนะครับตัวนี้มีไทโอฟาเนตแล้วก็มีทาเล็กซิลแล้วก็บวกแมนโคเซปนะครับสามตัวนะครับอยู่ในตัวเดียวกันนะครับค่อนข้างจะหลายตังค์อยู่นะครับในส่วนนี้แต่ผมใช้ไปหมดแล้วนะครับเมื่อสองเดือนที่แล้ว นะครับ ก็ทำการทดลองก็ถือว่าใช้ได้แต่บังเอิญว่าผมจะใช้ทางเพื่อนสมาชิกมี เซียนที่เขามีประสบการณ์เขาแนะนำว่าอาหารไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรืออาหารทางทางใบนะครับ ที่ใช้ในเรื่องของการฉีดทางใบ นะครับไม่ไม่ควรที่จะนำมาราดทางดินเนื่องจากมันมีประจุนะครับมีประจุแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเขียนถ้าอันไหนที่เขาบอกว่าใช้พ่นทางใบก็ควรที่จะขึ้นใบนะครับอันไหนที่ลงลงดินราดดินราดโคนก็ควรที่จะใช้ราดโคนให้ถูกนะครับเนื่องจากว่า สารที่มันเป็นของส่วนผสมทางเคมีมันจะมีมีประจุลบประจุบวกที่ต่างกันนะครับ ถามว่าราดได้ไหมราดได้แต่ว่า ประสิทธิภาพในเรื่องของการให้ประโยชน์นะครับมันก็จะลดน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ในเรื่องของเชื้อราทางดินผมก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ไม่ชอบในเรื่องของสารเคมีนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ครับผมก็ใช้เหมือนกันผมสลับกันนะครับ ก็บางทีมันหมดนะครับหาไม่ทันก็ผมก็จะพยายามทำการทดลองนะครับแต่ไม่ควรผสมกันนะครับเพราะตัวนี้เป็นเชื้อที่มีชีวิตนะครับ เป็นเชื้อของ บี เอส นะครับเนี่ยเป็นเชื้อ บี เอส ก็สามารถที่จะดูแลเชื้อราทางดินได้เหมือนกันนะครับแต่ผสมกันไม่ได้นะครับกับสารเคมีเพราะเชื้อมันจะตายนะครับสำหรับผู้ที่ไม่นิยมในเรื่องของสารเคมีนะครับหรือจะเป็นไตโคโรมาก็ได้นะครับผสมกับตัวนี้ได้นะครับเป็นเป็นเชื้อราชนิดดีนะครับอันนี้เขาบอกว่าผสมน้ำฉีดพ่นลำต้นและเทราดที่โคนได้นะครับเนี่ยตัวนี้ใช้ได้ ฉีดทางใบก็ได้นะครับหรือ ราดที่โคนก็ได้นะครับถ้าเป็นเชื้อตัวนี้นะครับเป็นเชื้อที่ มีชีวิตอย่างนี้ควรที่จะราดในช่วงเย็นนะครับรดน้ำแล้วก็ให้ราดในช่วงเย็นนะครับเพราะว่าอากาศร้อนๆเชื้อเขาจะตายนะครับเชื้อเขาอาจจะตายฉะนั้นก็ให้ อยู่ในดินนานๆสักนิดหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งมีความชื้นที่ดินสองแล้วก็ให้ราด ในช่วงเย็นส่วนในเรื่องของสารเคมีพวกนี้นะครับเช้าก็ได้เย็นก็ได้นะครับโดนแดดก็ไม่เป็นไรนะครับมันจะมีความต่างอยู่ประมาณนี้นะครับก็คงจะมีประมาณนี้ในเรื่องของการดูแลเชื้อรานะครับทางดินนะครับเนี่ยก็ราดทางโคนนี้แหละครับ สองต้นนี้ที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ผมก็ราดแค่แค่บัวเดียวนะครับห้าลิตรหกลิตรนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นห้าลิตรหกลิตรครับ ตัวนี้เป็นหกลิตรอันนี้ผมก็เตรียมน้ำมาเรียบร้อยครับ ถ้าเต็มนี้ก็จะหกลิตรแต่ถ้าเราใส่เนี่ยประมาณนี้นะครับหกลิตรครับใส่หกลิตรก็ประมาณนี้แหละห้าลิตรก็ได้หกลิตรก็ได้นะครับไม่ได้ ฟิก อะไรมากมายส่วนสูตรที่สองนะครับที่ผมจะมาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยใส่ได้ทุกต้นทุกโคนนะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของสารกระตุ้นรากนะครับ ถ้ามันเป็นใบแบบนี้ก็ไม่ควรนะครับไม่ควรเพราะว่ามัน คือรากมันเดินได้มันดีอยู่แล้วนะครับมันก็จะสิ้นเปลืองเรานะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เขาใบใหญ่ใบเขียวใบหนาใบมันอย่างนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็จะไปช่วยในเรื่องของหนึ่งรากเขาไม่เดินนะครับสองกรณีนะครับคือใบใบมันตันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวค่อยย้อนมาแป๊บหนึ่งมันอยู่ไม่ไกลกันครับเนี่ยใบตันอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่เป็นใบที่กำลังตันเป็นใบแก่จัดอย่างเงี้ยควรที่จะกระตุ้นเพื่อให้ยอดมันเดินนะครับยอดมันเดินสองเป็นวิธีที่มีออกใบดาบเดี๋ยวดูก่อนในต้นนี้ไม่ไม่น่าจะมีใบดาบ นะครับเนี่ยเป็นใบประมาณนี้นะครับเป็นยอดประมาณนี้ ยอดปลีก็ได้ใบดาบก็ได้ครับ อ่ายอดปลีก็ได้ใบดาบก็ได้ย้อนหนึ่งขออนุญาตแผนกล้องไวนิดนึงตาลายต้องขอไป ในเรื่องของ ที่ผมแผนเร็วๆนะครับผมขี้เกียจตัดต่อ <laughs> ก็ต้องขอโทษ ในส่วนของสารกระตุ้นรากนะครับที่ผมแชร์ว่าเอาไปลดตรงไหนนะครับลดตรงตรงสองกรณีครับหนึ่งใบมันตันแก่จัดเพื่อเร่ง รากให้เขาเดินให้เขาถอด ยอดออกมาใหม่สอง ให้ให้ที่ที่เป็นยอดเดินแล้วหรือใบดาบนะครับหรือใบดาบมันจะทำให้รากเขาได้รับสารอาหารมากขึ้นอ่ะมีอะไรมาดูตรงนี้ครับ หนึ่ง ก็คือเป็นเรื่องของฮิวมิกครับ ฮิวมิก ผมใช้เทียบหลายยี่ห้อผมผมว่ายี่ห้อนี้ก็ถือว่าโอเคไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับแต่แต่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะครับตรงนี้แหละผมก็สั่ง Shopee นะเพื่อนสมาชิกตรงนี้ ฮิวมิกโปรพัทสารอินทรีย์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ ก็คงจะยึดอีกนานนะครับพอใช้แล้วรู้สึกว่าใบมัน ชูชันแล้วมันตอบรับได้ดีมากนะครับ ก็ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่สองนะครับเป็นในเรื่องของ วิตามินตัวนี้นะครับเป็น บี วัน วิตามิน B นะครับ บี หนึ่ง นั่นเองนะครับวิตามิน บี หนึ่ง นั่นนะครับ มันมี amino acid อยู่ด้วยนี่มันดูส่วนผสมฝั่งนี้นะครับเป็นสารช่วยกระตุ้นรากนะครับเนี่ยกระตุ้นรากเป็นวิตามิน บี หนึ่ง มี ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ amino acid นะครับ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ผสมนะครับผสมรวมกันนะครับอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ตัวนี้แหละครับอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ใส่มากมันก็เป็นกรดนะครับตัวนี้มันมีคำว่าเป็นกรดมันมีคำว่า acid อยู่ด้วยนะครับเนี่ยมันเป็นกรดไม่ควรใส่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นกรดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นกรดนะครับแต่ก็เป็นสารปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นผงนี่แหละครับเป็นเป็นเป็นอะมิโนผงนะครับเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่บังเอิญผมได้ซื้อตัวนี้มา ทดลองใช้ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าสวนท่านใดที่มียี่ห้ออื่นที่ใช้ดีกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากฝากกันนะครับก็บอกกันต่อๆอันไหนที่ดีใช้ดีเราก็บอกกันนะครับอันไหนที่ใช้แล้วมันไม่โอเคก็ ก็ปล่อยผ่านอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีอยู่ มี ฮิวมิก มีวิตามิน บี แล้วก็มีอะมิโนผงประมาณนี้แหละครับสามอย่างนะครับ เทใส่รวมกัน แล้วก็ไปใช้สารกระตุ้นหรือถ้าเรา ขี้เกียจทำหลายอย่างนะครับก็ใส่พวกนี้ไปด้วยไปเลยนะครับก็จะเป็นสี่อย่างก็ไปราดมันก็รักษาเชื้อราได้ด้วยแล้วก็เป็นสารกระตุ้นรากได้ด้วยนะครับก็คงจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำการผสมแล้วก็เอาไปใช้นะครับ เพื่อนสมาชิก ในเรื่องของ เอ่อตัวนี้ผมก็เคยใช้นะครับ มันจะมี ดูยี่ห้อมันจะต่างกันนะครับตัวนี้เป็น B Start นะครับนี่ผมก็ใช้ หมดผมราดไปก่อนนะครับหมดไปแล้วเดือนที่แล้วนะครับตัวนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะเพื่อนสมาชิกดูนี่นะครับ B Start กับ บี วัน นะครับคนละบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องต้องเลือกนะครับต้องเลือกพอสมควรแล้วก็ดูดีๆนะครับบางทีสินค้าคุณภาพอาจจะต่างกันนะครับแต่ก็ใช้แทนกันได้ครับแต่สินค้าอาจจะต่างกันแต่นี้หนึ่งลิตรนะครับจำราคาไม่ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทอ๋อนี่อยู่นี่ รวมค่าส่งก็เกือบสองร้อยนะครับค่าส่งอีกสี่สิบห้าบาทของ Shopee Lazada ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็เอาไปราดเฉพาะที่มันมีปัญหาก็คือ ยอดมันเดินช้านะครับสองยอดมันเดินแล้วก็เสริมเติมให้เขาได้สารอาหารเพิ่มมากขึ้นนะครับอะมิโนนี่ก็ ทำให้อาหาร ทางใบได้ดีดึงขึ้นสู่ลำต้นได้ดีตัวนี้ก็เป็นสารปรับปรุงดินตัวนี้เป็นสารเร่งรากกระตุ้นรากให้รากสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็หาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ